3 อันดับราศีดวงดีเดือนกันยายน ในเดือนกันยายนนี้นะครับมี 3 อันดับราศีที่ผมจัดมาให้แล้วครับว่าคุณเป็นราศีที่แบบดวงเฮงดวงปังนะครับชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับเริ่มต้นด้วยอันดับ 3 ก่อนนะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภนั้นนะครับเป็นราศีที่เรียกว่าเหมาะสำหรับในเรื่องของการขยับขยายการลงทุนหรือว่าการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมครับ และอันดับที่2นะครับในเดือนกันยายนนี้ก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับราศีมังกรนั้นเป็นราศีแห่งความก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานมีการโปรโมทนะครับมีข่าวดีในเรื่องงานหลายอย่างรออยู่ครับ และอันดับที่1ในเดือนกันยายนนี้ครับก็คือผู้ที่เกิดใน ราศีสิงห์นั่นเองนะครับราศีสิงห์นั้นเป็นราศีที่ดวงชะตาฟ้าเปิดดวงเฮงปังรอบด้านนะครับทั้งการงานการเงินมีโชคความรักก็จะมีความสำเร็จมีข่าวดีเข้ามารออยู่ครับ